สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายจิรเมธ สิงห์สุวรรณ น้องสกายครับ
หนูชื่อเด็กหญิงลลิสาอนันตวิทยาวงศ์ค่ะ ชื่อน้องนาโนค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่ง ห้องธรรมะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูน้ำฝนสอนเรื่องขยะที่มากขึ้นทุกวัน ซึ่งส่งกลิ่นเน่าเหม็นและเป็นภาระให้กับเทศบาล จึงให้ทุกคนร่วมกันลดปัญหาขยะ
ใช่ใช่ใช่ปัญหาขยะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกบ้านทุกหลัง เพราะกิจกรรมในแต่ละวันล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างขยะ ไม่ว่าขยะจะมากหรือน้อยชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ ก็เป็นขยะทั้งนั้น หากขยะเหล่านี้ไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง
ใช่ครับ ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันขยะจะมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษไม่น่าอยู่ แล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะนาโน ที่จะทำให้ขยะที่น่ารังเกียจเหล่านี้ให้หมดไป
นี่สกายครูน้ำฝนบอกว่า พวกเราต้องช่วยกันคัดแยกขยะภายในบ้านก่อนนะ
แต่เอ๊ะแล้วขยะอะไรบ้างล่ะที่อยู่ภายในบ้านของเรา
มีหลายชนิดเลยค่ะ เช่นขยะทั่วไปขยะเปียกและขยะอันตราย แต่ขยะรีไซเคิลที่บ้านของเราสามารถนำไปขายได้นะคะ เช่นขยะขวดพลาสติก กระดาษสี กระดาษลัง และขวดแก้วและเหล็กค่ะ
ดีจังเลยนะ แล้วขวดน้ำจะไม่ให้เปล่าประโยชน์ ทำอย่างไรดีล่ะ ที่บ้านสกายมีเยอะเลยนะ
ก็แค่สี่ขั้นตอนไปรีไซเคิลได้อีกเยอะเลยสกาย หนึ่ง สกายเทน้ำออกจากขวดให้หมด สอง ถอดฉลากออกจากขวด สาม บีบขวดให้แบนแล้วปิดฝาให้เรียบร้อย สี่ นำไปทิ้งในถังขยะรีไซเคิลหรือจุดรับขยะพลาสติก
แค่นี้เองเหรอครับ ง่ายจัง
ใช่แล้ว ก็แค่สี่ขั้นตอนก็ช่วยโลกได้แล้วนะ ขวดน้ำใบเล็กๆ ถ้าทุกคนช่วยกันก็ลดขยะได้เยอะเลย
ดีจังเลยครับเพื่อนๆ อย่าลืมคัดแยกขยะภายในบ้านและนำขวดน้ำมารีไซเคิลกันนะครับ
เจอกันคลิปหน้ากับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนักเรียนจอยค่ะ
สวัสดีครับ